สวัสดีค่ะทุกคน คนราศีพฤษภค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Smiling Love Tarot by Ta ค่ะ จงจำไว้ว่าพวกคุณทุกคนคือ safe zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามมาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิก การต่ออายุสมาชิก รวมถึงการ support ตาทุกๆช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจ กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิป เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน หวังว่าคนราศีพฤษภทุกคนจะสบายดีนะคะ มาดูกันว่าความรักของคุณในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มเมาท์มอยใช้ไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ใช้สำรับนี้นะคะ โอเค ตามีขายพวงกุญแจนะคะ ใส่ได้8ตัวอักษรมีหินเสริมดวงตรงนี้เลือกหินได้นะ 69 บาทไม่รวมค่าส่ง มีพวงกุญแจหลายแบบอยู่นะคะ แล้วก็มีแหวนหินเสริมดวง แล้วก็กำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง หินแท้หมดเลยนะคะ มีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นี่ไซส์กลาง แล้วก็มีไพ่ทาโร่ขออภัยค่ะ ไพ่ Oracle ตา Oracle มี 50 สำรับเท่านั้น ไม่ผลิตเพิ่มมาล็อกเลขกันได้ค่ะ เลขสำรับนะ ข้างหลังเป็นแบบนี้ข้างหน้าเป็นอีโมจิ รูปแบบต่างกัน ก็มี keyword ภาษาไทยภาษาอังกฤษ มีคู่มือให้ด้วยค่ะออนไลน์ 888 ไม่รวมค่าส่ง มีคอร์สสอนไพ่ทาโร่แบบคลิปแล้วก็แบบตัวต่อตัวออนไลน์ รวมถึงคอร์สสมาธิปลดล็อกเยียวยาปมความรักดึงดูดรักแท้ แบบที่เป็นคลิปวิดีโอเหมือนใน YouTube นะคะ แล้วก็สมาธิปลดล็อกเรื่องเงินราคา 2323 นะคะ โอเค เป็นคลิปเหมือนดูใน YouTube นะทุกคน ติดต่อมาได้ตรงนี้เลยค่ะ ซ้ายมือล่างหน้าจอ แอปเขียว ตาขอเช็คพลังงานคนราศีพฤษภหน่อยค่ะ คนที่ไม่มีคู่กันก่อนนะคะ เราแบ่งเป็นคนไม่มีคู่กับมีคู่นะ คนไม่มีคู่เป็นไงคะ พลังงาน โอ้โห คุณไม่มีคู่แต่คุณมีความสัมพันธ์ Friend with Benefit หรือเปล่า คุณคิดถึงคนเก่าๆ สมมติถ้าคุณบอกตาว่าคุณตาเราไม่ได้มีแล้ว แต่เรายังคิดถึงเขาอยู่ คุณคิดถึงคนคนเนี้ย คนที่เหมือนกับ ดูทำให้คุณรู้สึกแบบ ต้องพยายาม balance อารมณ์อะ คนที่ ทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวกับเขามากๆ เขาอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน คุณอาจจะเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันมาก่อน แล้วก็มีการแยกย้ายกันไป และเขายังอยู่ในความคิดคุณอยู่เสมอ คุณอ่อนไหวเพราะเขา เหมือนคุณรู้ว่าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณ นะคะ แต่ว่ามันยังไม่สามารถจะเป็นคู่กันได้ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง เช่น เขามีคนของเขา คุณมีคนของคุณก็ได้ หรือเขามีคนของเขาแต่คุณไม่มี แต่เขาเลือกคนนั้น คุณมีคนในใจ คนที่คิดถึง แล้วเป็นคนที่ทำให้คุณบาดเจ็บด้วยนะคะ ประมาณนี้ คนคนนี้เขาอาจจะมาเลือก เขาอาจจะมีครอบครัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาดูพลังงานของคนที่มีคู่หน่อยค่ะ สามดาบคืออะไร คุณกลัวอะไรอ่ะ คุณกลัวว่าเขาจะนอกใจหรือเปล่า คนที่มีคู่นะ แต่เขาอาจจะทำแค่งาน หรือคุณระแวงคนที่ทำงานร่วมกับเขาก็ได้ค่ะ แต่ว่าคุณก็พยายามปล่อยวางนะ แต่มันเหมือนมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างมาเตือนคุณหรือเปล่าคะว่า มันต้องเป็นอย่างนั้นแน่เลย มันต้องนู่นนี่นั่นแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุณโฟกัสกับเรื่องการหาเงินการทำงานการศึกษาพัฒนาเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าสมมุติมันมี7ดาบไง มันมีเรื่องที่คุณแอบคิดอะ แล้วมันเป็นเรื่องที่7ดาบมันเป็นเรื่องที่เป็นความระแวงสงสัยหรือว่าความข้องใจอะไรเงี้ย เอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยค่ะ อยู่ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของการนอกใจมือที่3ก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องอื่นก็ได้ ตาไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ว่ามันมี3ดาบก็คือมันไม่ค่อยโอเคอะ แต่คุณก็พยายามปล่อยวาง ประมาณนี้นะคะ ขอเช็คพลังงานคนที่มีคู่ต่อหน่อย คุณคิดกับเขายังไงคะ เขาคิดกับคุณแบบไหน คุณคิดกับเขายังไง หรือเขาระแวงคุณ <laughs> สลับกันไหม เขาคิดกับคุณแบบไหน อ้าวเห็นไหม เนี่ยเขาคิดว่าคุณชอบคนอื่นน่ะตกลงเขา toxic ใช่ไหม ทั้งๆที่มันอาจจะไม่จริงก็ได้อ่ะ คุณบอกว่า คุณตาเราอยู่เฉยๆแล้วอะแต่นางมันก็หาเรื่องไม่เลิกอะ จนแบบมันกลายเป็นความ toxic กลายเป็นแบบขี้เกียจตอบคำถามแล้วอะคุณก็คิดมากเหมือนกันอะ หรือ สมมุตินะสมมุติเดี๋ยวเมื่อกี้มี3เหรียญใช่ปะ คุณน่ะที่เข้ามาดูมีเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้าม มีเพื่อนที่เป็นเพศตรงข้าม แล้ว เขาระแวง แล้วคุณก็รู้สึกเบื่อ ทำไมต้องงี่เง่าอย่างเงี้ย มันอาจจะมี something ก็ได้นะ เซนส์ผู้ชายหรืออะไรเงี้ยก็ไม่รู้อะค่ะแต่ว่า คุณน่ะมองว่าเขาแบบ King ดาบ The Emperor เนี่ยมัน เมื่อไหร่เรื่องนี้มันจะจบอะเมื่อไหร่ฉันจะมีความสุขสงบสักทีอะไรเงี้ย ฉันอยู่บนความคิดมากกับความกังวลอยู่หรือเมื่อไหร่เธอจะเลิกกังวลฉันสักทีอะ ส่วนเขาอะรู้สึกว่าคุณเนี่ย เหมือนกับมีการติดต่อคอนแทคกับคนในโลกออนไลน์ นะ ซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้ เขารู้สึกว่าคุณมีตัวเลือกเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ซื่อสัตย์กับเขาพูดแบบนี้นะคะซึ่งตาไม่รู้มันเป็นยังไงนะ คุณอาจจะบอกตาว่าโหคุณตาเราโคตรจะซื่อสัตย์เลยแต่คนมันมีปมอ่ะ พอคนมันมีปมอ่ะ เขาก็จะกลัวเหตุการณ์ที่เขาเคยเจอมานึกออกไหมคะแล้วเขาก็จะเอามาเปรียบเทียบกับสิ่งที่เขาเป็นความรักปัจจุบัน มันจึงต้องไปเคลียร์ปมไงมันถึงจะรอดเวลามีความสัมพันธ์น่ะถ้าเรากลัวอะไรเราต้องไปเคลียร์ก่อน เช่นเรากลัวเขานอกใจเราอะมันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเด็กๆอะพ่อนอกใจแม่แม่นอกใจพ่อมันเป็นไปได้หมดไง แต่เราไม่เคลียร์พอไม่เคลียร์เสร็จก็จะไปแสดงความงี่เง่ากับฝ่ายตรงข้าม เป็นต้นนะคะ มาดูกันค่ะความรักของคน ราศีพฤษภค่ะในเดือนธันวาคมเอาคนที่ไม่มีคู่ก่อนจ้ะ มีใครไหมจ๊ะ แต่ว่าคุณยังคิดถึงคนเดิมๆอยู่โอ้ยสามดาบมาแล้ว เนี่ยมันเป็นเรื่องเดิมๆนะเจ้า เป็นคนเหนือที่พูดเหนือไม่ได้ เกิดเชียงใหม่ แต่มาอยู่กรุงเทพลาดลีนี้ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆมันเป็นเช่นมันอาจจะเป็นความ toxic เดิมๆอาจจะเป็นความหลงใหลเดิมๆความทุกข์กับคนเดิมๆยังคุยกับคนเดิมๆอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันอาจจะพังมาแล้วมันอาจจะไปแล้วแต่มันยังไม่ออกไปจากใจคุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการเยียวยาหรือเปล่าหรือต้องค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆก้าวออกมาจากปัญหาตรงนี้ที่คุณได้เจอนะ ตาขอดู3ดาบหน่อย มีแต่เด็กๆอ่ะ มันมีความไม่ถูกต้องหรือว่าศีลไม่เสมอหรืออะไรบางอย่างที่ คุณต้อง กล้าที่จะตัดสินใจมีแต่แบบไพ่เด็กขึ้นมานะคะอาจจะเป็นความไม่มั่นใจ หรือยังอยู่ในความเจ็บอยู่ยังพังอยู่ยังก้าวออกมาไม่ค่อยได้ ต้องอยู่ในกระบวนการของการเยียวยาก่อนอย่าเพิ่งไปลากใครเข้ามานะ สมมุติถ้าคุณเพิ่งจบกับความสัมพันธ์ใดๆมา แล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic มากๆเลยแล้วคุณยังไม่อยู่ในช่วงของการเยียวยาการเข้าใจการดีขึ้นน่ะแต่คุณไปดึงใครเข้ามาคนใหม่เนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นการสร้างกรรมเพิ่มแล้วคุณก็ไม่ได้รักเขาหรอกคุณยังคิดถึงคนเก่าอยู่สมมตินะคะแต่ว่าจากสิ่งที่ตาเห็นจากไพ่เนี่ยเหมือนคุณจะอยู่กับตัวเองไปก่อน ประมาณนี้นะคะก็ไม่ว่าคุณจะเจอกับเรื่องอะไรแต่ขอให้มันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ คนที่มีคู่ค่ะ เป็นไง ธันวาคม ก็อยู่ตรงนั้นน่ะ อยู่ตรงนั้นมันต้องค่อยๆปรับในเรื่องของ ถ้าสมมติคุณอยู่กับความรู้สึกที่แบบ คุณกอดมันเอาไว้ใช่ไหมเช่นเขาบอกว่าคุณนอกใจเขาสมมตินะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า แต่ฉันไม่ได้ทำ วิธีการปรับที่จะดีขึ้นก็คือว่าถ้าฉันไม่ได้ทำแล้วเขาไม่ฟังแล้วคุณพยายามอธิบายแล้วเขาไม่ฟังแล้วมันก็เป็นปัญหาของเขาอะค่ะแต่คุณก็อยู่ในพื้นที่ตัวเอง นิ่งให้ได้ปรับตัวเองให้นิ่งให้ได้ไม่ต้องไป รู้สึกหงุดหงิดกับเขาหรือรู้สึกแบบฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราต้องไปอธิบายเพราะว่าเวลาคนที่ตัดสินอีกคนนึงอะแปลว่าเขามีคำตอบอยู่แล้วอะคุณไม่จำเป็นต้องไปเสียเวลา แต่คุณรู้ตัวเองอยู่แล้วว่าคุณเป็นยังไง อาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาดูราศีพฤษภเนี่ย ในเดือนธันวาคมอาจจะมีการปรับการเปลี่ยนความนิ่ง เปลี่ยนจากความกลัวเป็นความนิ่ง ความสงบ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ว่าสิ่งที่คุณกอดมันเอาไว้ลองดูหน่อยว่ามันเป็นสิ่งที่ ทุกข์หรือเปล่า ถ้าทุกข์ก็พยายามปล่อยมันไปเรื่อยๆค่ะ ฝึกที่จะปล่อยไปเรื่อยๆคุณจะเก่งขึ้น ยังมีความคิดความหมกมุ่นกับความคิดตัวเอง บางคนน่ะจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะความเครียดเกี่ยวกับความรัก หรือคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยวางได้ก็ได้อีกรูปแบบหนึ่ง ก็อยู่ในพื้นที่ตัวเองอย่า คือเอาง่ายๆอะค่ะ ถ้าเราอยู่กับคน toxic ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนเนาะ เราอย่าไปมองว่ามัน toxic อะ เราถึงจะสบาย แต่ถ้าเรามองว่าเขา toxic แล้วเราก็ทำไมถึงไม่เปลี่ยน ทำไมถึง toxic ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ แสดงว่าพลังงานของเรามันเทียบเท่ากับเขาอะ เรามองเห็นแต่เรื่องที่มันใช่มัน toxic ค่ะ แต่เวลาที่จะ มีพลังงานอยู่เหนือกว่า แล้วคุณจะไม่ได้รู้สึก toxic ไปกับเขา ก็ฉันไม่ได้ทำ ถ้าฉันไม่ได้ทำ ฉันจะเดือดร้อนทำไม นะคะ ประมาณนี้นะ มาดูคนที่ไม่มีคู่ค่ะ อีกหนึ่งแถว ธันวาคม ต้องเอาชนะกับตัวเองให้ได้ เพราะคุณอาจจะทำงานก็เหนื่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ใจก็เหนื่อย มีใจก็ยังไม่โอเค มีความเจ็บปวดบางอย่างอยู่ งานก็อาจจะหนัก หรือจะต้องชัดเจนด้วยตัวเองว่าฉันเลือกทางนี้ แล้วก็ทำงานหนักกับตัวเอง อย่ายอมแพ้ให้กับความเจ็บปวด มีความเจ็บปวด เห็นตัวเองว่าตัวเองเจ็บปวด แต่อย่าโทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า เห็นความเจ็บปวดและไม่กอดมันเอาไว้ ถ้ารู้สึกเจ็บ ปวดเรื่องของใคร ให้ไปทำงาน ถ้าคุณรู้ว่าถ้าคุณอยู่คนเดียวเนี่ย หรือคุณไม่มีอะไรทำแล้วคุณฟุ้งเนี่ย คุณต้องไปหาอย่างอื่นทำ เพื่อให้สิ่งเหล่านี้มันคลาย มันได้รับการเยียวยาในแบบนั้น แต่ถ้าใครแข็งแกร่งพอ อาจจะใช้สมาธิในการเยียวยาได้นะคะ อาจจะต้องต่อสู้กับตัวเองมากๆเลย คนที่ไม่มีคู่นะ เพราะตามองเห็นว่าคุณจะต้องทำงานหนักกับตัวเอง หรือว่ายังมีความเจ็บปวดบางอย่างหลงเหลืออยู่ หรือยังเจ็บมากๆอยู่ แต่คุณจะดีขึ้นแล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะคะ คนที่ มีคู่ค่ะ เอาเท่าที่ได้ทุกคน ไม่ไหวก็คือไม่ไหว มันเหนื่อยอะ เวลามีคน judge เราอะมันเหนื่อย เอาเท่าที่คุณไหวแล้วคุณก็ตัดสินใจได้เลย ทุกอย่างอะ ทุกอย่างคุณเลือกได้ ถ้าคุณเลือกไม่ได้แปลว่าคุณไม่เลือกนะคะ ถ้าคุณ คือคุณบอกกับตัวเองว่าอะไร คุณจะดึงดูดแบบนั้นเข้ามา ฉันทำไม่ได้แปลว่าฉันยังไม่ลองทำ แต่ฉันบอกไปแล้วว่า ฉันทำไม่ได้ อย่างเงี้ย คุณมีสิทธิ์พอ คุณมีสิทธิ์มากพอ คุณมีสิทธิ์ ได้รับสิ่งที่ดีอะนะคะ ประมาณนี้ ที่ไพ่แนะนำ คนที่ ไม่มีคู่ว่าอะไรคะ ออกมาจากความไม่ถูกต้องบางอย่าง แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุณอยู่ หรือไม่ก็เรียนรู้กับความเจ็บปวดนี้ หรือความวุ่นวายใจนี้ ให้มากๆ เดี๋ยวคุณก็จะปลดล็อกมันได้ ถ้าคุณมีความเจ็บปวดอยู่ ถ้าคุณมีเรื่องวุ่นวายใจ อาจจะพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรือสิ่งเหล่านี้ที่คุณเจอความเจ็บปวดใดๆ หรือความเหนื่อย จะทำให้คุณแข็งแกร่ง จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น จะทำให้คุณได้รับวิชามากขึ้นนะคะ ได้รับความรู้มากขึ้นนั่นเอง สำหรับคนที่มีคู่ค่ะ พี่ไพ่อยากแนะนำว่าอะไร ถ้าคุณคิดมาก แล้วคุณบอกว่า คุณตา เราอยู่เพราะว่าครอบครัวเรา คุณก็ต้อง ใส่ใจ ไอ้สิ่งที่เราไม่ได้เป็นไม่ได้ทำอ่ะ ให้น้อยลงอะค่ะ แล้วก็ทำหน้าที่ให้เต็มที่เท่านั้นเอง ฝึกโปร่งโล่งสบาย แต่ว่าจะปล่อยได้มากแค่ไหนอยู่ที่ว่าคนคนนั้นมีการ take action กับตัวเองเยอะแค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ ยังไงครอบครัวก็ยังเป็นครอบครัว มีอะไรถ้าพูดกันไม่เข้าใจก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองที่ตาบอกนะคะ พี่ตาออราเคิลอยากแนะนำว่าอะไรคะ คนที่ไม่มีคู่ค่ะ คุณไร้ข้อจำกัดอะ ชีวิตของคุณไม่มีลิมิต ไม่มีขีดจำกัดนะคะ ถ้า สิ่งอะไรที่มันไม่ดี มันซ่อนอยู่ มันมืด มันถูกปกปิดอยู่อะ มันจะต้อง ได้รับการสะสาง ได้รับแสงสว่างหรือใดๆอะ ให้มันถูกต้องนะคะ ซึ่งตาไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร แต่ว่าพี่ไพ่แนะนำว่า เหมือนกับคำว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะ ให้คุณลองเปลี่ยนมุมมองดูนะคะ กับเรื่องที่คุณได้เจอนะ เพราะว่าคุณมีชีวิตอยู่เหนือกาลเวลาด้วยซ้ำไปอะ เหนือเวลานะคะ แล้วก็มีชีวิตแบบที่ไม่มีข้อจำกัดด้วย เป็นนิรันดร์ด้วย เพราะจิตเราเป็นนิรันดร์เนาะ แต่ถ้าจิตใครที่แบบ หลงกิเลสอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เป็นนิรันดร์อะ มาดูไพ่แนะนำคนมีคู่ค่ะ ถ้ารู้สึก โกรธ รู้สึกไม่โอเค แล้วเราไม่ได้ทำ ตาบอกไปแล้วว่าคุณจะเท่ากับสิ่งนั้น ถ้าเราจะไม่เท่ากับ เราขยับขึ้นมาว่าเรายอมรับว่าเราโกรธ มันจะเบากว่านะคะ อาจจะต้องแยกตัวถอยห่าง คุณมีอิสระนะ ตาเน้นย้ำไปแล้วนะคะ นี่คือเรื่องราวของคนราศีพฤษภค่ะ ความรักของคุณในเดือนธันวาคมค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้รับพลังงานด้านบวก แล้วก็การ healing ฮิวใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกม แล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Smiling Love Tarot by Ta ขอกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ